เจอกับจอห์นสันเราตัดสินได้ว่าเมื่อกี้เราก็ชนะเขาเยอะได้อยู่นะแต่รอบนี้จะเป็นไงไม่รู้นะครับ damage เยอะสุดนี่มัสโฮเอาไปแดสกันเลยทีเดียวแล้วก็ แข่งกันกับอาลูกาดนะครับ เอ๊ะเฮ้ยอาลูกาดมันแรงขึ้นว่ะ เป็นเพราะอะไรเพราะเพราะได้เปิดขุมพลังหน่วยเงา สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและดีเราขอแนะนำที่ Termcodegame โดยเฉพาะตอนนี้เกม Magic Chess Go Go ทางร้านกำลังมีโปรโมชั่นส่วนลดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าเติมเองแบบเยอะมากปลอดภัยแถมสะดวกสุดๆ นอกจากเกม Magic Chess Go Go แล้วทางร้านยังมีเกมให้เลือกเติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี และอื่นๆอีกมากมาย และยังสามารถใช้โค้ด ที จี PHERO เพิ่มส่วนลดได้อีกถึง สามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว บริการไวปลอดภัยใส่ใจลูกค้าต้องที่ Termcodegame เท่านั้นสามารถติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้บัญชาการที่มีชื่อว่า Yuki นั่นเองนะครับผม อ่าสำหรับ ผู้บัญชาการตัวนี้ก็มีท่านผู้ชมเราคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากให้เล่นให้ดูบ้างนะฮะ โอเคงั้นเราก็มาจัดกันเลยนะครับผม อันนี้ผมจะมาเล่นกับขุมพลังราคาถูกก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้เห็นว่าอาลูกานี่โหดจัดๆเลยนะครับ งั้นเราก็จะมาลองเล่นอาลูกาดกันว่าเอามาเล่นกับ Yuki เนี่ยจะ work ไหมนะครับผม อาลูกาดเนี่ยเป็นขุมพลังของเจ้าแห่งอาวุธแล้วก็ขุมพลังหน่วยเงานะฮะ โอเคผ่านรอบแรกไปแบบการฟาร์ม creep นะครับ refresh เป็นการ์ดสีทองนะครับผมขอการ์ดรับอุปกรณ์แล้วกันเอาไปให้เอาไปให้กับอาลูกาดเนี่ยแจมเลย มา เป็นอุปกรณ์สีส้มนะฮะ มีกลูมานะครับในในร้านค้าแต่เรายังไม่ซื้อนะครับผม ส่วน skill ของ Yuki เนี่ยถ้าหากว่าใครยังไม่รู้เดี๋ยวเราจะ อธิบายให้ฟังไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับ skill หนึ่งดาวของ Yuki นะครับผมมีชื่อว่ามีเสน่ห์นะครับ เริ่มต้นใช้ได้ตั้งแต่รอบที่สอง phase ที่หนึ่งนะครับผมให้เลือกฮีโร่ หนึ่งตัวเพื่อไล่มนต์สะกดนะครับให้กับพันธมิตรสองตัวที่อยู่ติดกัน ตรงข้างซ้ายขวานะครับผม ตัวที่ถูกมนต์สะกดเนี่ยจะสละชีวิตเพื่อเพิ่มพลังให้กับผู้ร่ายนะครับ โดยผู้ร่ายจะได้รับ ผู้ร่ายจะได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีไฮบริดของพันธมิตรที่สละชีวิตนะครับผม ส่วน skill สองดาวก็คือนอกจากนี้แล้วก็ยังได้รับ เอช พี เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายอีกด้วยนั่นเองนะครับ skill ก็มีประมาณนี้นะครับก็คือเราจะสามารถใช้ได้ก็เรียกรอบที่สองนู่นนะฮะ แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมน่ะเหรอต้องบอกว่าถ้าหากว่าเราจับ skill ไปใส่กับไปใส่ถูกตัวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ขี้โกงมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นก็ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ฟาร์มนะครับ การที่เราจะฟาร์มอาลูกาดให้ได้สามดาวนั้นเนี่ย เรามีเงื่อนไขอยู่ก็คือห้ามเลเวลผู้บัญชาการห้ามเกินเลเวลห้านะครับ จริงๆมันก็เกินได้แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะมีตัวหนึ่งบาทโผล่มาเนี่ยมันจะยากนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปปล่อยไปก่อนนะฮะ ยังไม่ได้ฟาร์มยังไม่ได้อะไรนะครับ โอเค หาวิธีประคองเลือดนะ ตอนนี้พ้น ตอนนี้เราแพ้มาสองแมตช์รวดเลยนะครับ เอาละรอบต่อไปได้เจอกับใครฮะ รอบต่อไปนี่ดวลกับนาน่านะครับผม นาน่าว่าไงครับ นาน่าเล่นอีลูดิติโอนะครับ เออไม่ใช่ นาน่าเล่นของพูก้านะครับ เออชื่อนี้ยังติดหูอยู่ ยังไม่ยังไม่หายไปไหน เหมือนจะมีโอกาสผ่านได้อยู่นะครับ แต่อาลูกาเราตายไปแล้วว่ะ โอเค อย่างน้อยกรูก็แบกได้นะครับ กรูก็เป็นตัวที่โหดมากอยู่แล้ว ประมูลครับผม ประมูล เราได้เลือกเป็นคนที่ห้านะครับ ไหนดูซิเราจะได้อะไรกับเขานะ เอานี่ก่อนเลยกันนะครับ Copy Hero นะครับผม มีใครมาแย่งไหมเอ่ย มีนาน่าตัวนี้เดินป่วนอยู่นะครับ มันต้องมาป่วนเราแน่เลยดูแล้วเนี่ย นั่นไง ว่าเลยเชียว เสียทองไป เอ่อ โอ้โห ยังมีคนมาแย่งอีกเหรอ มาดิ จัดไป ใครจะเอาต่อไหม ใครจะเอาต่อ เกรียนชิบหาย ผมรู้ว่าเขาไม่เอาหรอก เขาแค่มากดเล่นเฉยๆอะ ใช้ทองไปสิบสองทองเลยนะครับเนี่ย โอ้โห โอเคนะครับผมได้เวลาฟาร์มแล้วนะ ฟาร์มไปก่อนเลยนะครับผมพลังอลูกาศ อ่า เปิดพรให้กับเจ้าแห่งอาวุธนะครับผม ถ้าคุณจะเปิดพรเนี่ย แนะนำให้เปิดให้อาลูกาศอยู่แล้วนะ ถึงจะติดสายไหนเราก็เล่นสายนั้นได้ทั้งคู่นะครับ ถ้าติดเจ้าแห่งอาวุธเราก็เอาเจ้าแห่งอาวุธมาก่อน ถ้าติดหน่วยเงาแล้วก็เอาหน่วยเงามาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่ยากเลยนะ ตอนนี้ได้อาลูกาศสองดาวมาแล้ว แต่ผมยังไม่ใช้ skill ของ Yuki ใส่นะครับ ตอนนี้ตัวเรายังมีน้อยกันมากเลยนะ เจอกับคารีน่านะครับผม เหมือนจะเอาชนะคารีน่าไม่ได้หรอกดูแล้วเนี่ย อืม เอาชนะไม่ได้จริงๆซะด้วยนะครับ ฮานาบิ patch นี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะ เออ ได้ประมาณที่สามที่สี่ได้อยู่นะครับ แต่จะให้ได้ที่หนึ่งนี่ต้องมีตัวอื่นมาเสริมทัพด้วยถึงจะได้ โอเคจบไปแล้วนะครับผม มาฟาร์มมาลูกากันต่อนะครับ refresh นะครับผมฟาร์มเรื่อยๆนะ แต่ทองเราจะไม่ลดเกินยี่สิบนะครับ โอเค อืมรับมาก่อนแล้วกัน เอาให้หลอดอันนี้ทิ้งทิ้งไปก่อน เปิดเจ้าแห่งอาวุธครับ อะไรที่ไม่ได้ใช้นี่ก็ปล่อยไป โอเคตอนนี้มีอลูกาดหนึ่งตัวนะครับรับมา เจอกับจอห์นสันนะครับผมจอห์นสันเล่นผองพูก้านะครับ มีคริสตัลเวทมนต์ผองพูก้ามาแล้วซะด้วย เหมือนจะมีโอกาสชนะนะฮะ โอ้โหอย่าบอกนะว่าเอาชนะเบนเล็กไม่ได้ แพ้เบนเล็กที่ไม่มีดาวนี่เขินเลยนะครับโอเคเหมือนจะเคลียร์ได้อยู่ เรียบร้อย เลือดเหลือที่แปดสิบสามก็โอเคนะฮะก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปเอาเป็นเลเวลห้าก่อน โอเคมีการ์ดพาเดอร์มานะครับผม ขอรับพาเดอร์แล้วกัน อลูการับเวลครับ กูรับเวลนะฮะ กูยังไม่ได้อัพว่ะ อลูกาดวางไปสองตัวนะครับผมเพราะว่ามีการ์ดพาเดอร์นั่นเองนะครับ การ์ดนี้เอามาเล่นกับ Yuki ก็เป็นอะไรที่ขี้โกงเหมือนกันนะฮะ ว่าเราจะสามารถ buff พลังเพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมโอ้โห ยังเจ๋งอันนี้ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีมากเลย อัปเดตสถานการณ์ครับตอนนี้มีคนไฟลุกก็คือไลสลอสแล้วก็คารีน่านะครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นตัวไฟลุกอีกตัวหนึ่งก็คือตัวคากุระแต่คากุระโดนดับไฟไปแล้วนะ ขอรับ speed โจมตีแล้วกันนะครับ โอเคเอากดซื้อไม่ทันเมื่อกี้ ฟาร์มาลูกาดครับผม ดีเฟส เอ้ ทองเราไม่พอว่ะ speed โจมตีเปลี่ยนให้กับ กรูแล้วกัน โอเคขอให้ผ่านรอบนี้ไปก่อนนะฮะ มีตัวให้ให้ฟาร์มกันเยอะเลย เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อน เจอกับไลล่านะครับไลล่าเล่นผองปูก้านะครับเอ้ยไม่ใช่ไลล่าเล่นกองพันดวงดาวนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดไปเนี่ยตอนที่เจอกับจอห์นสันเมื่อกี้ เป็นผองปูก้านะครับผมเอ้ยไม่ใช่เป็นเป็นกองพันดวงดาวนะครับเมื่อกี้ผิดโอ้พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะ กองพันดวงดาวเหมือนว่าจะโดน nerf ไปนิดหน่อยนะครับนิดเดียว nerf ไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เยอะอะไร เขาก็ยังเล่นกันได้อยู่นะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเออนึกว่าจะเอาชนะเขาได้ไม่ได้นะครับ เอาละอัพเวลครับผมอัพเวล แต่เน้นไปที่อลูกาดก่อนนะฮะเออตัวอื่นก็อย่าพึ่งนะครับ ดีเฟส อลูกาดยังขาดอีกสองตัวเลยนะครับเนี่ย กดให้กลับ กดให้กับกรูไปก่อนนะครับ เราให้กรูแบกดูก่อน วิธีใช้งาน skill ก็อย่างเมื่อกี้เลยฮะก็แค่ลาก skill ไปใส่ตัวที่เราต้องการให้เขา อ่าไล่ไล่หมดนั่นเองนะครับผม ตัวที่อยู่ตรงข้างซ้ายหัวก็จะหายไปนะครับ วิ่งนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมการทำงาน skill ก็ไม่มีอะไรนะฮะ มันมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหเอาชนะคากุระไม่ได้เลยครับ แสดงว่ากรูเนี่ยมาเปิดใส่ skill ของ Yuki เนี่ยไม่ work นะครับ ไม่รอดว่ะต้องเปลี่ยนให้อลูกาดเหมือนเดิมแหละดูแล้วเนี่ย ตอนนี้เลือดผมเหลือห้าสิบเก้าแล้วครับ เดือดแน่นอนวันนี้เลือดเหลือแค่นี้ ฟาร์มต่อครับผมดีฟีดดีฟีดดีฟีด มาแล้วขอกด copy เลยเลยกันเดี๋ยวเราจะไม่ทันการนะครับ โอเคนะ ได้อลูกาดสองตัวแล้วครับ เปิด skill ให้กับอลูกาดแล้วก็ item ก็ย้ายไปหมดเลย โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ให้อลูกาดแบกครับขอดูหน่อยว่าอลูกาดเพจนี้เห็นเขาเล่นกันเยอะจัง แต่เขาไม่ได้เล่นกับ Yuki กันนะเขาไม่เล่นกับตัวอื่นนะ เจอกับออโรรานะครับผมออโรราเล่นเมโทซีโร่นะฮะ อลูกาดตัวเดียวไหวไหมเอ่ย ตำแหน่งเรายังไม่เยอะนะระวังตัวได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถ up level ได้แล้วเพราะว่าได้อลูกาดสามดาวมาแล้วเนี่ย อืมมันจะไหวอยู่นะมันจะไหวอยู่นะครับฝั่งนู้นก็ไม่ได้โหดอะไรนะครับ ก็เป็นเมโทซิโร่ที่ยังไม่เต็ม ดูเลือดมีนิดเดียวเองเหรอดูเลือดมีแค่หนึ่งพันหนึ่งหมื่นกว่านะครับดูดเลือด เอาเวลไปเลยฮะเป็นเลเวลหก มีคริสตัลเวทมนต์ของปีศาจเพลิงนะครับ เพราะว่าหน่วยเงาเนี่ยเอามาเล่นกับอลูกาดนี่มันไม่อลูกาดไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่แล้วก็จะเสียทองเยอะเกินไป ผมขอขุมพลังอันนี้แล้วกันนะครับ ผมจะไปเปิดให้กับอลูกาดเนี่ยแหละจริงๆถ้าไม่ได้นี่ผมก็จะเอาอันอื่นนะ มาครับผมโอเค นี่เพราะว่าเรามีตัวหนึ่งที่มีปีศาจเพลิงอยู่แล้วก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถกด skill สังเวยได้เลยด้วยไงมันสะดวกดีอะ แล้วก็เอาขุมพลังปีศาจเพลิงมาสังเวยให้กับอาลูกาเลยซะก็สิ้นเรื่องนะครับ ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนเนาะโอเค ตอนนี้นะครับยังไม่มีใครใกล้ตุยนะ แล้วผมก็ยังไม่ฟาร์มด้วยเพราะว่าทองเหลือน้อยมาก เจอกับลันเซลอสนะครับผมลันเซลอสเล่นอะไรเอ่ย ลันเซลอสเล่นขุมพลังอะไรวะเนี่ยมีทั้งแท้งมีทั้งนักดาบด้วย มันจะเป็นแท้งคู่กับนักดาบนะครับ เอาชนะเขาได้ไหมเนี่ยสี่ลุมหนึ่งแล้วอะ ถ้าจะแพ้ก็คงที่เซเบอร์จับยกอะ อืมเดี๋ยวเซเบอร์ damage ยังไม่แรงนะครับมีลุ้นอยู่ โอเคเหมือนจะเอาชนะได้นะฮะ เจอกับไทเกียวตัวตัวฮะ มาดิอลูกาสวีโจมตีเพิ่มขึ้นเลยครับ เออเรียบร้อย รับมานะครับบาดังขุมพลังปีศาจเพลิง โอเคเรายังไม่ฟาร์มอะไรเยอะมากมายนะครับ เมื่อกี้ผมได้บาดังแล้วก็ตัวคาริสมานะจริงๆเราก็ปล่อยขุมพลังอันนี้ไปได้เลย มันจะต้องเปิดถึงหกถึงจะแรงจริงนะครับขุมพลังปีศาจเพลิงเนี่ย งั้นเราจะต้องปล่อยขุมพลังหน่วยเงาทิ้งไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังก่อนนะยังก่อน เปลี่ยน item ให้กับอารุกะตัวนี้แล้วกัน เจอกับจอห์นสันนะครับโอ้โหจอห์นสันมีสามดาวแล้ว มีเฮลเคิร์สสามดาวมีแอตลาสสามดาวรอดไหมวะ โดนเฮลเคิร์สฆ่าตายก่อนแน่เลย มันมีตัว stun น่ะโอ้มีตัว stun นี่แย่เลยนะครับเนี่ย รอดไหมวะ อุ้ยมันชาร์จ mana ช้ามากเลยวะ เอ้ยเอ้ยมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ จัดการแอตลาสให้ได้ก่อนนะครับ โอเคแอตลาสตายไปแล้ว เดี๋ยวนะตัวเดียวครับผม จ้วงเออโอ้โหเกือบ เกือบไม่รอดนะครับเนี่ย เลือดเราเหลือนิดเดียวนี่เราถ้าหากว่าเราแพ้นี่เป็นอะไรที่แย่มาก มีการ์ดขุมพลังมาเฮ้ยการ์ดนี้มันเฉพาะปีศาจเพลิงด้วยนี่หว่า หรือว่าเราจะเอาขุมพลังดีอะไรดีวะเนี่ย ขอลองการ์ดแบบนี้ก่อนละกันผมไม่เคยเล่นสักทีนะครับการ์ดแบบนี้ ไหนก็มีโอกาสก็ขอลองเลยแล้วกันนะฮะ ฮีโร่ตัวไหนที่ มีอุปกรณ์สามชิ้นแล้วจะสามารถเพิ่ม speed โจมตีเพิ่มอีกเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะการ์ดเมื่อกี้ ฟาร์ม creep ฟาร์ม creep ตัวนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือการอัพเวลตัวผู้บัญชาการให้เพิ่มความจุให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเครับมารับมา มาแช่แข็งนะครับผม ในสถานการณ์ จำเป็นก็ต้องได้ใช้นะอันนี้ อัพเวลครับไป คาริสนะครับผมรับมาก่อน เอาคาริสวางไปแล้วก็ มาสังเวยนะฮะ คาริสมาสังเวยนี่ปีศาจเพลิงก็ไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ คาริสสังเวยนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับสังเวยเหมือนเดิม อ่ะสังเวยขุมพลังปีศาจเพลิงนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ skill ของปีศาจเพลิงมาเลยนั่นเองนะฮะ เป็นการหวังรวยทางลัดนั่นเองเพราะว่าเราต้องการจัดการพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าขุมพลังนี้เนี่ยมันจะแชร์ damage กันก็ต่อเมื่อมีคนตายนั่นเองนะครับเราก็สังเวยไปเลยซะก็แล้วกัน มาเจอคาริน่านะฮะ คาริน่ายังเล่นฮานาบิอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วทำไมเอา skill ไปให้กับฮานาบิวะนะ ไงครับเอาอาลูกา speed โจมตีเพิ่มขึ้นแล้วเออสะดวกดีว่ะการแบบการแบบเมื่อกี้ โดนลุงเลยครับผมเดี๋ยวอาลูกาตัวเดียวเร็วนะฮะ เหมือนจะชนะได้นะครับผม โอเค damage ก็เป็นหมื่นๆนะครับ ตัวนี้ยังเปิดขุมพลังไม่เต็มก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ประมาณนึงนะฮะ โอเคมีปีศาจเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม กลูนะกลูนี่เราไม่ต้องตามก็ได้มั้งเพราะว่าผมจะต้องขายไปช่วงท้ายๆผมจะต้องขายทิ้งอยู่แล้วนะฮะ ขายทิ้งแล้วก็ไปอัพเลเวลผู้บัญชาการแล้วฟาร์มตัวปีศาจเพิ่มให้เต็มนะครับ เรามาซัวข่าวแล้วกันมีคนใกล้ตายนะครับผมออโรรานะครับ แต่เขาก็ยังรอดมาได้อยู่นะ มีออโรรามีคาริน่ามีไลล่านะฮะมีนาน่านะอ๋อชื่อสามคนสี่คนนี่เรียนกันเลยวะ คลองจอง เจอกับนาน่านะครับ นาน่ามีโลลิต้าสามดาวแล้วก็เล่นเมโทรซีโร่นั่นเองนะครับผม เกียรติลูมิเน็กซัสว่ะ ยังไงฮะอลูกาเรา damage หนึ่งหมื่นแล้วครับผม หนึ่งหมื่นแล้วฮะตอนนี้ โอ้เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว damage สองหมื่นแล้วครับ damage สามหมื่นแล้วครับอืม โอ้โหถ้าหากว่าโดน stun นี่คือชิบหายเลยนะแต่ยังดีที่ไม่โดนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะยังผ่านได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปถึงรอบท้ายๆหรือเปล่าเพราะว่ามันมีลุ้นที่เราจะแพ้อยู่ ต้องการอัปเดตเลเวลแปดเลเวลเก้านู่นน่ะถึงจะเปิดขุมพลังได้เต็ม โอ้คนอื่นเขาก็อัพเลเวลตัวละครกันกระจุยกระจาย เบลลิกสามดาวแล้วจอห์นสันตัวนี้โอ้โหมาแรงจัด จอห์นสันมีเบลลิกสามดาวแล้วฮะ งานหยาบซะแล้วเราเป็นตัวสามบาทซะด้วย แต่เรานี่เป็นตัวแค่เป็นแค่ตัวหนึ่งบาทเท่านั้นเอง เอาเลยครับเจอจอห์นสันตัวนั้นไหมเนี่ย เจอกับออโรรานะครับผม เมโทซิโร่นะออโรรา เฮ้ยเลเวลสิบแล้วเหรอ เลเวลมาไวจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายไหมเนี่ยโดน stun โดน stun โอ้โหโดนเหลือตัวเดียวแล้ว อลูคาโดนลุมครับพี่ เฮ้ยไม่รอดว่ะ เฮ้ยมันโดน stun นะครับโดนอะไร stun วะเนี่ย โอ้ลบไปสิบแปดเลยนะครับ อ๋อ ลบไปทีหนึ่งนี่ เยอะเหมือนกันนะเยอะอยู่ โดนอะไรตายวะโดนอบิจุ้งใช่ไหม โอเคเราต้องการรับความจุแบบด่วน ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า อ้าว ผมว่าถ้าไม่ได้รับความจุว่าจะเอาปีศาจเพลิงแต่ออโรร่าไปซะแล้วงั้นขอมาโศบแล้วกัน เล็งไว้เยอะมากเมื่อกี้เล็งคริสตัลเวทมนต์เล็งมอสโขบแล้วก็เล็งเพิ่มความจุ จะได้แค่มอสโขบอ่ะมา เอาเบลไป โอเคครับผม อืมเหมือนว่าผมจะต้องสั่งเวยแล้วเปิดปีศาจเพลิงเต็มที่ก่อนนะครับ อืมมัน โอเคลองดูแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับ ไอ้ที่เราไม่ได้ใช้นี่ เลเวลแปดแล้วนะต้องอัพเป็นเลเวลเก้าถึงจะเพิ่มความจุได้อีกหนึ่ง เพิ่มความจุได้อีกหนึ่งแต่ว่าเราก็เปิดเจ้าแห่งวุฒิได้ไม่เต็มอยู่ดีว่ะ ขอลุ้นอันนี้ก่อนแล้วกันเจอจอห์นสันไฟลุกครับ จอห์นสันว่าไงฮะ ฝั่งเรามีตัวกันแค่หกตัวนะครับ ไม่ได้ดิกสามดาว ตัวโคตรใหญ่ รอดไหมน่ะ เออเบเนดิกตายไปแล้วครับเอ้ยมีลุ้นมีลุ้น โอ้โหโหเปิดเต็มหกแล้ว damage เพิ่มคือเยอะมากเลยครับอาลูคาด ตีไวจัดด้วย โอ้ damage หกหมื่นเลยครับโอ้โห เฮ้ย damage เจ็ดหมื่นเลยนะครับเอาชนะตัวสามบาทสามดาวได้ด้วยนะเมื่อกี้ เฮ้ยดีว่ะดีว่ะ เรามีโอกาสรอดแล้วครับบาดังสองดาวนะครับจอห์นสันเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะโรเจอร์นะครับ นี่ผมจะต้องอัพเป็นเลเวลสิบเลยเหรอถึงจะเปิดขุมพลังได้เต็มแต่ผมจะไม่อัพขนาดนั้นนะรอแค่เลเวลเก้าก็พอ ที่เหลือก็เราก็ไปรับความจุเอานะฮะ ไม่รู้ว่าจะทันได้รับความจุหรือเปล่านะ ไม่เกมจบก่อนก็เราตายก่อนนี่แหละสักอย่าง ตอนนี้ลงเปลี่ยนเอาแช่แข็งมาให้กับอาลูกาดก่อนนะฮะ เอาละขอลุ้นนะครับ ดวลกับใครเนี่ย ดวลกับคากูระนะครับผมคากูระเล่น อีหยังวะคากูระเหมือนจะเล่นอ่าฮานาบินะครับ สายม่วง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาลูกาจะตายแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอาลูกาจะตายแล้วตายก็จบเลยนะพี่ โอ้โหโดนลุมโดนลุมอุ้ยรอดไหมนะรอดไหมนะ ดูเลือดไม่ค่อยแรงเลยว่ะอาลูกาเออแรงๆหน่อยดิ โอเคเหมือนจะรอดแล้วนะโอ้โหใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว เออโอ้โหเลือดเต็มเหมือนเดิมครับตกใจหมดเลย แต่ damage ผู้บัญชาการน้อยมากเลยไม่ใช่สิบสี่ โอเคตัวนี้เหลือกันห้าคนนะครับมีคนไฟลุกก็คือยูโรล่า ออโรล่าใช่ไหมเออยูโรล่าจะมาจากไหนวะ ตีคลิปตีคลิป คนอื่นเขาเคลียร์ creep กันไวมากเลย โอเคได้รับ speed โจมตีมานะครับผม speed โจมตีมาสองอันเลยทีเดียว ชีชี่นะครับก็อัพดาวไว้แล้วกันนะฮะ มอสผมมาอีกหนึ่งตัวนะครับบาดังมา อันนี้ขายไปเลยนะครับไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ โอเค speed โจมตีนี่ อย่างนั้นเรามีการ์ดอันนั้นอยู่ที่ว่ามีมี item สามชิ้นแล้วจะมี speed โจมตีเพิ่มขึ้นไม่ใช่เหรอ ตัวที่เปิดขุมพลังของปีศาจเพลิงตัวนี้ อลูกาตัวเดียวไม่พอมั้ยเนี่ย ให้กับมอนขบหน่อยละกัน โอเคมอนขบก็จะได้ speed โจมตีเพิ่มขึ้นใช่ไหมเปิดได้สาม item นะครับไป เจอกับร่างโคลนของนาน่านะครับเมโทซิโร่มาแรงจัดอันนี้ก็เมโทซิโร่อีกแล้วนะฮะ เฮ้ย damage โอ้โห damage มันแรงจังวะ มันลบไปยี่สิบห้าเลยนะครับเนี่ยชิบหายแล้วเปลี่ยน item คืนดีกว่า เอามีคนตายไปสองคนเลย อืมแล้วผมจะไปทันเฟียดรอ item ไหมเนี่ย ต้องการรับความจุนะ เอาเบี้ยไปก่อนแล้วกัน ผมต้องการรับความจุครับพี่ไม่แบ่งให้กันเลยเหรอ ขอฟาร์มเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะตุยเอง อันนี้ผมจะได้รับความจุทันไหมวะ ไม่มีมอสโคปมาเลยเหรอ ขายทิ้งเลยกันเลยหามอสโคปก่อนนะครับ ไม่มีว่ะ รอดไหมเนี่ยเหลือกันสามคนแล้ว เจอกับจอห์นสันสิบเต็มสิบนะครับ รอดไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โห เหลืออลูกาตัวเดียว อลูกาตายคืนชีพไปแล้วด้วย ชิบหายเลยเหลือเดี๋ยวคนเดียวแล้ว เฮ้ยแต่ตัวได้เปลี่ยนเขาตายไปแล้วนะมีลุ้นนะครับ โอเคนะครับโอ้โหผ่านได้ว่ะ แต่นาน่าก็ยังไม่ตายถึกจริง ถึกจริงไรจริง โอเคนะครับ มาฟาร์มกันต่อ คงจะไม่ทันแล้วแหละเปิดไปก่อนแล้วกันเนี่ย ถ้าผมได้รับความจุมาอีกอันนึงผมก็จะได้เปิดเจ้าแห่งวุฒิให้เต็มนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทันไหม มอนโขบผมยังไม่สองดาวเลยนะครับอย่างน้อยก็มีสักสองดาวก็น่าน่าจะดีอยู่ หรือว่าเราจะใช้พาราเดอร์กับมอสโคบ ถ้าใช้พาราเดอร์กับมอสโคบ damage มอสโคบก็จะเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะ มาขอลุ้นกับเกมนี้ก่อนนะครับ เจอกับนาน่านะครับรอบแก้ตัวฮะเมื่อกี้เราแพ้ขาดลอยเลยทีเดียว ยังไงฮะยังไง ซีดเลยซีดอลูกาจะเพิ่งตายนะลูกอลูกาแพ้เรียบร้อยแล้วว่ะ เดี๋ยวอลูกาตัวเดียวนะกับมอสโคบนะครับสู้ๆโว้ย มีโอกาสนิดเดียวเท่านั้นตูม เออโอ้โหเกือบ ลบไปสิบแปดเลยก็เรียบร้อยนาน่าจบไปแล้วเฮ้ยจอห์นสันก็แพ้เราว่ะ เฮ้ยจอห์นสันแพ้ผมเว้ย อ้าวแล้วผมจะได้รับความจุไหมเนี่ย เอาไม่ทันโอ้โหพี่เอ้ย ขอรับมานี่แล้วกันคริสตัลเวทมนต์ของอลูกาดเนี่ย โอ้อุตส่าห์วางแผนว่าผมจะไม่อัพเวลแล้วก็มารับความจุตรงนี้แต่ไม่ทันนะครับเนี่ย สบาย อ่ะเอาให้มอดขบเลยแล้วกันเจ้าแห่งวุฒิเราเปิดเต็มไม่ได้นะครับเกมจะจบแล้ว ฟาร์มฟาร์มอย่างน้อยก็ มอดขบสองดาวก็ยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ขายทิ้งไปเลย เฮ้ย มอสผมก็ไม่ออกบอกใครดี วางวางไปสองตัวแล้วกันโอ้โห เจ้าแห่งอาวุธเราไม่เต็มนะครับ เจ้าแห่งอาวุธไม่เต็มมอสขบก็ไม่มีดาวเลยด้วยซ้ำโอ้โหพี่เอ้ย โอเคไม่เป็นไรนะครับยอมรับสตาร์แกรมไปว่าไงฮะ เจอกับจอห์นสันรอบตัดสินด้วยว่าเมื่อกี้เราก็ชนะเขาเยอะได้อยู่นะแต่รอบนี้จะเป็นไงไม่รู้นะครับ damage เยอะสุดนี่มอสโคเอาไปแดกกันเลยทีเดียวแล้วก็ แข่งกันกับอลูกาดนะครับ เอ๊ะเฮ้ยอลูกาดมันแรงขึ้นว่ะ หรือเพราะอะไรเพราะเพราะได้เปิดขุมพลังหน่วยเงาเหรอเอาขาดลอยเลยเหลืออลูกาดตัวเดียว เอ๊ะลูกอาลูกาดแรงขึ้นเพราะได้เปิดหน่วยหน่วยเงาใช่ไหมเมื่อกี้ เอาแล้วชนะเลย โอ้เกือบไม่รอดนะครับเกือบไม่รอด โอเคดาวยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่ที่เดิมนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้เอาชนะ ได้แบบ ก็ไม่ได้ขาดลอยเท่าไหร่นะเกือบตายเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า Yuki เนี่ย ผมว่าขุมพลังในซีซั่นนี้เป็นอะไรที่เล่นกับเขาค่อนข้างที่จะยากนะครับ อย่างเมื่อก่อนยังมีมาถิตนี่มันก็ยังพอถูถ่ายได้อยู่นะ แต่เอามาเล่นกับอาลูกาดนี่ถ้าหากว่าไม่มีคริสตัลเวทมนต์ปีศาจเพลิงเนี่ยผมว่าไม่รอดนะครับเนี่ยแมตช์นี้เนี่ย สำหรับผมผมว่าแมตช์นี้ Yuki นี่ไปยากนะครับซีซั่นนี้ Yuki นี่น่าน่าจะยากนะครับ โอเคครับผมสำหรับการเล่น Yuki ในสไตล์ของผมก็ประมาณนี้นะฮะลองเอาไปเล่นกันดูได้นะแต่ การันตีประมาณที่สี่นะครับถ้าไม่ได้คริสตัลเพิ่มมาแบบนี้นะฮะ ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าคุณจะมันหรือเปล่านะสิ งั้นก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามโดยเฉพาะท่านที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องเรามาโดยตลอดนะครับผมรวมถึงท่านที่กดคอมเมนต์พูดคุยเพื่อให้ community ของเราไม่เงียบนะครับผมอันนี้ก็เป็นการ support ของเราอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ งั้นก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม